สวัสดีครับ ผมข้าวปุ้น วันนี้จะมารีวิวเกม XSoul-สงครามยมทูต วันนี้จะมารีวิวเรื่องการลง dungeon กันนะครับ อ่าครับ อันนี้คือหน้าจอ interface ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการลง dungeon กัน อ่า เราก็กดไอคอน dungeon ตรงนี้ เข้ามาก็จะมีให้เลือกเป็น dungeon elite dungeon ทั่วไปแล้วก็ dungeon กิจกรรมนะครับ dungeon elite เนี่ยมันคือ dungeon เอาไว้หาของ อันนี้เรายังไม่เข้าไป เป็น dungeon ทั่วไปก่อน เข้าไปปุ๊บแล้วก็จะเป็น map แบบนี้ให้เราผ่านไปเรื่อยๆ อ่า เข้าไปสู้ดู เป็นไงครับ skill อ่า อันนี้ตรงนี้กดกดเร่งได้นะครับ เร่งไปคูณสองแล้วมันจะตีไวขึ้น จะได้ไม่ต้องมานั่งรอ อ่าเมื่อผ่านผ่านด่านด่านหนึ่งปุ๊บเราก็จะได้ของนะครับ ได้รางวัล อี เอ็กซ์ พี level อ่าเสร็จปุ๊บด่านด่านนี้ก็จะโผล่มาให้เราเข้าไปสู้ ทีนี้เราสามารถดูอันดับ dungeon ได้ว่ามีใครผ่านอะไรได้กี่ดาวไปแล้วบ้าง อันนี้เราสามารถจัดทีมได้เลยนะครับ สามารถจัดทีมได้เลย โอเคครับถ้าเราดงดาวครบแล้วเราสามารถกดเปิดสมบัติตรงนี้ได้ ได้รับของไอเทม นี่ครับ